ปู่ส่งผีพรายไปฆ่าลูกในท้องมันแล้ว
ดีแล้วค่ะ ไม่มีลูก ก็ไม่มีเหตุต้องอยู่ด้วยกัน ยังไงพี่ชวินก็ไม่ได้รักนางพิมพ์อยู่แล้ว
จากนี้ไป เองต้องกลับไปทำให้ไอ้ชวินมันลุ่มหลง แล้วหาทางยึดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กลับมาเป็นของเราให้ได้ เอาสีผึ้งมหาเสน่ห์นี้ไปทำให้มันลุ่มหลง โอมนะจิตตัง
ตัง
รักจับจิต
รักจับจิต
ยะจับใจ
ใจ
กาเมเยมา
กาเมเยมา
รักกูหลงกู
กูหลงกูกาเมเยมา
กาเมเยมารักกูหลง
รักกูหลงกูกาเมเยมา
รักกูหลง
กูหลงกู
พระแพง เอ็งต้องกลับไปทำหน้าที่ให้จงดี
ไอ้ศักดา พ่อของพวกมันฮุบวงของเราไป พ่อแพงต้องมายิงตัวตายเพราะมัน แพงไม่ลืมหรอกปู่
เขาจะมายึดบ้านกูอยู่แล้วถ้ากูไม่อยู่บ้าน กูกับลูกสาวกูอยู่ยังไง โอ้ย
คือสิคุยกันว่ารู้เรื่องละ คมเกียรติ
พ่อเสียว
คมเกียรติ คมเกียรติ
พ่อรอไม่นานหรอก แพงจะทำทุกอย่าง เพื่อให้พวกมันชิบหาย วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ต้องกลับมาเป็นของเราค่ะพ่อ
ถ้าแพงมีอะไรพี่ช่วยบอกได้เลยนะ ตอนที่อาคมยิงตัวตาย พี่ยังเด็ก แต่พี่อยู่กับอาคมตลอดเวลาพี่รู้ อาคมแกเจ็บปวดและเสียใจมากที่ถูกไอ้ศักดาน่ะยึดวงไปเป็นของตัวเอง เงินก็ลงเท่าๆกันแล้วพอวงดังขึ้นมา มันก็จะบริหารคนเดียวอ่ะ
แพงรู้ ว่ายังไงพี่ทัศน์ก็ต้องช่วยแพงอะ พี่ทัศน์เป็นคนเดียวที่แพงไว้ใจ
แล้วที่แพงมีแผนจะทำอะไรต่อไปอ่ะ บอกพี่มาได้เลยนะ
เขี่ยนางพิมพ์ดาวทิ้งไป แล้วหาทางฮุบวงมาเป็นของเรา นี่เป็นหลักฐานสำคัญ ที่จะทำลายชื่อเสียงนางพิมพ์ดาว พี่แชร์ให้ว่อนเลยนะ
ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้
หมอลำอยู่บ้านใดเฮาก็ไปแม่นซอกหาเป็นซอพาวเวอร์เพิ่นว่าเฮารักษาวัฒนธรรมเฮารักษาวัฒนธรรมเจ็บป่วยให้ไปโรงพยาบาลหมออยู่นั่นเพิ่นรักษาไข้แต่ไผอยากรักษาใจให้มาฟังเด้อละแม่นหมอลำให้มาม่วนเด้อละแม่นหมอลำ